สวัสดีค่ะ มาติดตามความคืบหน้าข่าวของน้องชมพู่กันนะคะ จาก Facebook ของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้โพสต์ข้อความไว้เมื่อ 15 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ ของวันที่ 14 เดือนมกราคม 2564 มีใจความว่าอย่างนี้นะคะ ช่วยกันแชร์แชร์ให้น่าคิด ตอนที่ 1 ขอให้ทุกคนตั้งสติคิดด้วยเหตุและผล เรื่องราวของน้องชมพู่หายตัวไปและถูกพบศพบนภูเหล็กไฟ ย่างสู่เดือนที่ 9 ที่สังคมรับรู้มีการแบ่งฝ่าย ตามความเชื่อของแต่ละคน ที่ได้เสพข่าวต่างมุมต่างมิติ ตามช่องทางที่ได้รับข้อมูล มีตัวละครในเรื่องราวของบ้านกกอกโผล่ขึ้นมาทุกสื่อทั้งสื่อหลักและสื่อรอง สื่อที่ตั้งขึ้นหรือทำเองนำเสนอเรื่องราว แต่สิ่งสำคัญที่อยากให้คนไทยทั้งประเทศช่วยหยุดคิดสักนิด ก่อนหน้านี้มีใครรู้จักตัวน้องชมพู่หรือไม่ แน่นอนไม่มีใครรู้จัก นอกจากคนในหมู่บ้านกกอก แต่หลังจากการนำเสนอข่าวอย่างต่อเนื่อง น้องชมพู่จึงเป็นเด็กผู้หญิงที่ทุกคนรู้จัก จึงต้องให้ช่วยกันคิดสักนิดหนึ่ง ก่อนหน้านี้ ข้อ 1 มีใครได้เคยรู้จักเด็กหญิงตัวน้อยๆ น้ำหนักแค่ 9 กิโลกรัม ชื่อชมพู่อายุเพียง 3 ขวบ ไม่ค่อยยอมให้ใครอุ้มถ้าไม่ใช่คนสนิท ไม่ชอบป่าทึบ สวนยาง เล่นเพียงตักดินทราย ด้วยรถของเล่นแมคโคร เดินได้ก็ไม่ค่อยไปไกลจากตัวบ้าน เพราะตัวเล็ก จะเพียงขึ้นบันไดบ้านก็ยังขึ้นไม่ได้เลย ดังนั้นเลิกคิดได้เลยว่าจะเดินไปเสียชีวิตได้เองบนภูเหล็กไฟ ต้องมีคนนำไปแน่นอน ข้อ 2 ถ้าไม่เป็นข่าวจะมีใครที่ไหนรู้จักบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านกกอก ซ้ำยังต้องเข้าไปในซอยเล็กๆ ซอยที่ 2 ของหมู่บ้านในจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งน้องชมพู่พักอยู่บ้าง ช่วยกันคิด เพราะกว่าจะไปถึงต้องตั้งใจเข้าไป ก่อนที่หมู่บ้านอื่น ตำบลอื่น จังหวัดอื่น ทำไมต้องไปบ้านหลังนี้ล่ะ แทบจะไม่มีใครรู้จักถ้าไม่เป็นข่าว ข้อ 3 มีใครรู้จักลูกภูเขาลูกหนึ่งที่ชื่อว่าภูเหล็กไฟบ้าง งง แทบจะไม่มี แต่ตอนนี้มีคนรู้แล้ว เพราะข่าวนำเสนอตลอดเวลาว่าเป็นภูเขาที่พบศพน้องชมพู่ และจุดพบศพอยู่ใกล้ยอดเขา ซึ่งไม่มีใครที่ไม่เคยขึ้นไป จะเดินไปถึงได้เลย ติดตามตอน 2 สืบจากศพ หลังจากที่โพสต์ออกไป ก็มีผู้คนแสดงความคิดเห็นดังนี้ จับคนต้องมีหลักฐานนะครับ ไม่มีถือว่าปรักปรำ ต่อไปนะคะ จะใช่คนที่คิดไว้ตั้งแต่แรกไหมนะ คนถัดมานะคะ ขอให้จับคนร้ายตัวจริงๆสักทีค่ะ ใครคือคนฆ่าน้อง คนต่อมานะคะ กรรมคือผลของการกระทำของตนเอง คนต่อมานะคะ ผมเชื่อมือคุณอัดครับ ขอเอาใจช่วย ชอบตรงคุณอัดกล้าชนกับทุกอิทธิพล เพื่อความยุติธรรม นับถือหัวใจจริงๆครับ ระวังตัวด้วยนะครับ ผมอยากให้คนดีๆอยู่คู่สังคมไปนานๆ ขอให้คุณพระคุ้มครองครับ คนต่อไปนะคะ ชื่นชมและชื่นชอบคุณอัจฉริยะและทีมงานตลอดมา คดีนี้ก็เช่นกัน น่าจะช่วยคลี่คลายปมคดีที่คาราคาซังมานาน ตำรวจไม่วางมือแน่นอน คุณอัจฉริยะช่วยเสริมอีกแรงอย่างเป็นรูปธรรมน่าจะอีกไม่นาน ประชาชนคนไทยน่าจะได้รับความจริงขอบคุณค่ะ เรามาคอยติดตามความคืบหน้าของคดีกันต่อไปนะคะ